เดินไม่ได้นานลูกเข่ามันปวด
เป็นอะไรอะคะ
เป็นเกา
เกาอะไรอะ
เอาแบบนี้เขาชอบนะเขาชอบนะ
ญาติชวนทะเลาะญาติชวนทะเลาะนี่กับพระกับเจ้าที่กำลังจะทำบุญเนี่ยเกรงใจเขาบ้างไหมเนี่ยยืนหัวโดเต็มกันไปหมดฮะปากคอมันเป็นยังไงอยู่สุขไม่ได้เลยหุบปากเลยนะไม่งั้นโดน
ไปเถียงแม่เขา
ตา ถ้าจะง่วง
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอ
เสมือนท้องฟ้าสว่างไสวัยอังเกงในลายคิตตี้
ใส่บาตรเลยโยม
ไปไหนอะ
รับพรรับพรโยม
ไปไหม ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
หลวงตาขนาดนั้นเหรอครับ
มันไม่ได้มันบาปลูกมันบาป
พี่ตีหัวพี่
มาแล้วครับตอนนี้พระออกบิณฑบาต
โอ้โห โอ้ย พระวัดอะไรวะไส้แดงโล่มาเลยวะเฮ้ย
หลวงตาค่ะ หลวงตาลองเปลี่ยนหัวดูไหมเผื่อจะเข้ากับชุด
อะไร ฮะ
ลองเปลี่ยนไหมเผื่อจะเข้ากับชุดไหม
ไม่ได้มันเขียนหัวไม่ได้ไม่รู้
พ่อคุยที่พูดไม่รู้เรื่องค่ะ
ก็พูดอย่างขนาดนี้แล้วจะสวดรู้เรื่องเป้ากูยังไม่รู้เลยเนี่ย
ตัวรู้เรื่องดิ อาหุงแหละจะมาได้หมดแหละ อาหุงอ่ะ
นิมนต์นะคะหลวงตานิมนต์เจ้าค่ะ
นิมนต์พี่
เดินพอนี่เลย
หลวงตาก็เดินได้ทำไมไม่เดินนะ
เป็นไง เป็นไงล่ะเป็นไง
เดินไม่ได้นานลูก
นั่นน่ะ
เข่ามันปวด
เขาปวดทำไมเป็นอะไรอะคะ
เป็นเกา
เกาอะไรอะ
เอาแบบนี้เขาชอบนะ
หลวงพี่ก็เป็นเกาไม่ใช่เหรอครับ
เอาไหมล่ะเดี๋ยวออกค่าโรงแรมไหมไป
หลวงพี่ก็บอกไปที่หลวงพี่เป็นเกาเหมือนกันน่ะ เป็นเกา
เกาอะไรอ่ะ
เกาเสียใจนะ โอ้ไม่น่าเลยเด็ก
เป็นไง
ยืนแลบ
เนี่ย
องค์นี้ดีกว่า
เมียฉันทำไมทะเมืองดูนะเมียฉันเวลาคุยกับพระแม่หวานญาติเยิมเวลาคุยกับผัวไอ้ขอในความเดียวทะมึงวันนี้ไม่ต้องแยก
คุณพี่พูดจาอะไรเนี่ยบอกแล้วใช่ไหมว่าเช้านี้ห้ามชวนทะเลาะก็บอกแล้วไงอย่าชวนทะเลาะนี่กับพระกับเจ้าที่กำลังจะทำบุญเนี่ยเกรงใจเขาบ้างไหมเนี่ยยืน หัวโดเต็มกันไปหมด ฮะ ปากคอมันเป็นยังไง อยู่สุขไม่ได้เลย หุบปากเลยนะ ไม่งั้นโดน
ใจเย็นหลวงพ่อ อย่าไปเถียงคุณแม่เขา
ถ้าจะง่วง องค์นี้ทำไมลิ้นยาวจัง
โอ้โห
เฮ้ย
เบอร์ 1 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 เบอร์ 2 เบอร์ 2
โอ้โห
เบอร์ 3 เบอร์ 3
เบาๆ เบาๆ จับลิ้นด้วย เดี๋ยวลิ้นบิน
กลัวแล้วเจ้าค่ะ
จะไปบินแข่งกระโดนไหม ไปปะ
โอ้โห หูตาปลิ้นหมดอย่างเงี้ย มันแพ้เสียงในหัวหลวงพี่ นิมนต์นะเจ้าค่ะ ถ้าพี่เป็นเสือจะยอมเป็นเหยื่อให้พี่กิน ให้พี่ใช้ลิ้นเคี้ยวฟันให้ถึงใจ ให้พี่ยอมกินทุกครั้งไป หนูจะพิการและความพิการให้เสืออย่างพี่
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอร์
เสมือนท้องฟ้าสว่างไสว อังเกงในลายคิตตี้
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมไปเลย กูชอบ ห่าเอ้ย โอ้โหโว้ย
ใส่บาตรเลยโยม หลวงพี่เขารออยู่
หลวงพี่
แม่
กี่เกียร์คะ
ของกินดีๆ ทั้งนั้นเลยเว้ย
ไม่มีเกียร์โยม
มีทั้งหมูทั้งเห็ดทั้งเป็ดทั้งไก่ เดี๋ยวเถอะมึง กูขึ้นบ้านไปไม่มีอะไรให้กูกิน กูจะแทงให้มิดด้ามเลย
พ่อใจเย็นนะคะ
คุณพี่ ดิฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเช้านี้ห้ามชวนทะเลาะกับพระกับเจ้า
ผมไม่ไหวแล้ว แม่งเรื่องนี้ไปพาดูนะ มองตาเป็นบ้าเนี่ย มองเอวเอวเอว
เถียงกันอยู่นั่น ทะเลาะกันอยู่ได้ นี่ถ้าเป็นพระวัดอื่นนะเขากลับวัดกันหมดแล้ว นี่เถียงกันจริง
เอ้า
อยู่เฉยๆซะมั้ง ดีนะเป็นพระวัดนี้อ่ะ เขารอได้
หลวงพี่ อังกอร์ เอาอังกอร์มาด้วย อังกอร์
หลวงพี่ขา หลวงตา หลวงตา
พี่ดูแลหลวงตาด้วย ตื่นพอดีเลย
ฝันว่าเล่นหนังเรื่อง Fast the Furious พูดดอกแม่งขับโคตรมันเลย
อุ้ย หัวเกย์อารมณ์เสีย เช้านี้ตั้งใจจะทำบุญซะหน่อย ไม่ทงไม่ทำมาแล้ว ข้าวหม้อนี้นะ คนไม่ต้องกิน พระไม่ต้องแดก เทให้หมาที่พาไป อุ้ย
คุณแม่ คุณแม่ขา คุณตา มาได้คุณแม่อย่างนี้ได้ไง ดี้รับไม่ได้ดี้ทนไม่ได้ดี้ไปแล้ว จะมาเป็นพ่อมดจะยกใจให้เลยพอคุณเอ๋ย
เย้ หายมึงร้องเพลงเข้ามึงร้องไม่ถูกเลยร้องสองเพลงสามเพลงรวมกันอะไรของมึง
แล้วมึงเคยเห็นต้นฉบับร้องถูกไหมไอ้ควาย
เข้าเรียนเสียงต้นฉบับ
ไป มัน ไม่ใช่ มันก็ร้องของมันปกติ
มันปกติที่ไหนแล้วมันผิด
ก็นั่นเนี่ยวันไหนไม่ผิดนะผิดปกติ
เฮ้ยนี่มันวันอะไรกันโว้ยมีแต่เรื่องแต่ราวทั้งนั้นเลยแม่ก็อีกอย่างลูกก็อีกอย่างหนึ่งพวกมึงก็เหมือนกันนี่แหละแม่งยืนเลี้ยงแถวห้าแดกกันแต่เช้าเลยนะพวกมึงอะเฮ้ยให้เรื่องไอ้เขี้ยวไอ้แดงเลยนะมึงย่านะย่าให้กูเห็นว่าพรุ่งนี้มึงมายืนรอข้าวหน้าบ้านกูอีกนะมึงไม่งั้นกูจะยิงพวกมึงให้หัวแตกเลยเฮ้ย
แม่ ได้ไหน
ทะเลาะกับหมาเขารับ
หลวงตาคนไอ้
หลวงตาหลวงพี่
ครับ
มีคนมาใส่บาตรแล้วนน
นรสิงห์ช่วยพาหลวงตาไปรับบาตรหน่อยเถอะ
โอ้
ยาย
โอ้ไม่ดูเลยจัก
หลวงตาไม่ต้องนั่งรถเข็นแล้วครับ
ไม่ต้อง
โอ้ย
พยุงหลวงตาไป
นู่น
หลวงพี่ไม่ต้องนั่งรถเข็นแล้วนะ
ไม่ต้องนั่งแล้วครับ
พยุงหลวงตาไป
อาตมาทำอะไรล่ะ
นู่นไงครับ
หลวงตาครับ
โอ้
เช้านี้เรามียีราฟแดกกันแล้วกัน
ไม่ได้ลูกมันผิดศีล พระนี่ห้ามกินเนื้อจระเข้เนื้อช้างเนื้อราชสีห์เนื้อยีราฟ
เพราะอะไรฮะ
เขาไม่ทำขายอะลูก เฮ้ยพอจะเรียกเขามานี่ได้ไหม
โยม
มานี่
เชิญฝั่งนี้
โยมมาใกล้
ตรงนี้ลูกมาตรงนี้ลูก
ครับ
มาลูกมา
เขามานานแล้วจะเดินหนีไปไหนเล่า
นี่นะจะเข้าที่ตรงนี้
อ๋อตรงกลางเลยครับ
ครับ
เอาทุกองค์เลยทุกองค์
ต่อแถวเข้าโอ้โหหลวงตาเจ๋วเลยอ่ะ
ใส่เลยลูก
สุดยอด
ใส่หอนด้วย ว่าอาตมาปากเหม็นเลย ให้ลูกอมลูกอมเนี่ย
เขาเอาไว้อมเล่นเขาไม่ได้ว่าเราปากเหม็น
ครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ
เจริญรุ่งเรือง
โอ้ โอ้ ลูซิเฟอร์
อะไรอ่ะ
ตั้งชื่อลูซิเฟอร์
โหยีราฟชื่อลูซิเฟอร์
ไม่เป็นยีราฟแคระหายากนะ
เอาหลวงตาแล้ว หลวงตาได้แต่ปัจจัยพวกผมไม่ได้หรอครับ
เดี๋ยวไปแบ่งกัน
เอาให้ลงตัวนะฮะ
ไปไหนอะ
รับพรรับพรโยม
ไป เอาแล้วเจ๊ให้หอนมาไหนแล้ว เอาเลยนะ
เรียกเขามาไหมหลวงตา
อะ
เรียกเขามาไหม
มา โอ้ยช้ามันจะมาแล้ว
อายุโยมยืนตรงนู้นรับพร
เดินตรงโน้นรับพรนะ
พนมมือพนมมือ
เอาพรจากไอ้ยีราฟนะลูก ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
หลวงตาขนาดนั้นเหรอครับ
มันไม่ได้มันบาปลูกมันบาป อ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้ลูกนะ เอาเกี่ยวกับยีราฟนะลูกนะ
ให้พรเกี่ยวกับยีราฟ
ไอ้เหี้ยเขาสอนตอนไหนเนี่ย เขาสอนตอนไหนนะกูงง
อ่ะ หลวงตานำเดี๋ยวผมตาม
อ่ะขึ้นเลย
อ่ะ
ยีราฟ
แล้วผมตามยังไงแล้ว
ช่องยีราฟ
ถอยรอบ
หลวงตาขึ้นนำ
ยีราฟ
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 เดี๋ยวก็ถีบ ยีราฟ
ยีราฟ
ตัวนี้
ตัวนี้
เอามา
เอา
มา
ทำไม
ทำไม
ยีราฟ
ยีราฟ
กินไม่ได้
กินไม่ได้
หลวงตาผมว่ากลับวัดเดี๋ยวจะตี 2แล้ว
เอาไป
กลับวัดเลยครับ
ไปขอให้โชคดี
ดีๆเอากลับไปวัดเรา
อายุ
วันรวย
สุ
ขวย
ฮะ
รวย ไป
ไปกลับวัดได้ครับ
ไป
เนี่ยเอากลับไปวัดเรามีประโยชน์เดี๋ยวงานวัดประจำปีเราก็ โยมมาทำบุญไงเอาไว้ถ่ายชีวิตรับได้
ถ่ายชีวิตครู ไปหลวงตาครับ ไป
ไปลูกลู
น้องสิงห์นำทาง
ไปลูกลูซิเฟอร์
หลวงตากลับนะ ไปนะไป
และเป็นเวลาเดียวกันที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ดวนวิ่งหนีเจ้าดาวมา
อ้าว โยมแม่ โยมแม่
โยมยาสีกาโดนตัวพระไม่ได้เดี๋ยวอาบัติ ได้นะ